สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฟาติมาวาเดงค่ะ
และดิฉันนางสาวนุรฮายาตีอาบูดาโอค่ะ
พวกเรามาจากสาขาการจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ
เราสองคนเป็นตัวแทนของกลุ่มผ้าค่ะ เราได้ลงพื้นที่บ้านบางโงตาเยนะคะ ลงพื้นที่เพื่อศึกษาองค์ความรู้แล้วนำมาพัฒนาเป็นนวัตกรรม เมื่อเกิดนวัตกรรมแล้วเราจึงนำสิ่งที่เราพัฒนากลับมาสอนพี่ตอยีบะค่ะ
หมู่บ้านบางโงตาเยเป็นชุมชนเล็กๆ แห่งหนึ่งในตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลา มีกลุ่มส่งเสริมอาชีพให้แก่ผู้พิการ แล้วก็มีการทำผ้ามัดย้อมอีกด้วยค่ะ
ซึ่งนวัตกรรมที่เราได้นำมาพัฒนานะคะ จากเดิมของเพื่อนที่ใช้สารส้มในการชำระล้างโปรตีน ในเนื้อผ้าก่อนเข้าสู่ระบบการขั้นตอนในการทำแต่กลุ่มของเราได้ใช้วิธีการชำระล้างจาก
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน สาเหตุมาจากการหาซื้อสารส้มไม่ได้ จึงลองมาปรับวิธีดู แต่สูตรการต้มจากน้ำยาล้างจานได้ผลดีมาก ไม่ต่างจากสารส้มเลย จึงสามารถทำให้ประหยัดต้นทุนได้อีกด้วยค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้มีกลุ่มนักศึกษาไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาเรื่องการสร้างอาชีพ ยึดการทำผ้ามัดย้อมเป็นหลัก ซึ่งพวกเราก็มีส่วนหนึ่งในการไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาอาทิเช่น ออกแบบแพคเกจจิ้ง ตราสินค้า พัฒนาการใช้สีให้เป็นธรรมชาติ ส่งผลให้เกิดแนวคิดใหม่ๆ เป็นการใช้สีธรรมชาติ อีกทั้งยังสามารถก่อให้เกิดช่องทางการสร้างอาชีพที่มั่นคงภายในชุมชนอีกด้วยค่ะ
พิมพ์ลายจากเดิมของเพื่อนใช้ใบกระท้อนในการทำตัวผลิตภัณฑ์ โดยใช้วิธีการตอกในขณะเดียวกัน กลุ่มเราได้ใช้ใบละหุ่งแทน เพราะในชุมชนมีใบละหุ่งจำนวนมาก เพราะคนสมัยก่อนได้ใช้เป็นยาแก้ท้องเสีย และยังสามารถนำมาเป็นลวดลายบนผ้าได้อีกด้วย กลุ่มเราจึงเลือกใช้ใบละหุ่งเพื่อชูความเป็นเอกลักษณ์และสื่อความสำคัญของหมู่บ้านบางโงตาเยค่ะ บาติกนะคะ จากเดิมของเพื่อนได้ใช้แป้งมันผสมยางขนุนในการทำน้ำตาเทียนบาติก แต่กลุ่มของพวกเรานะคะ ใช้แป้งจากเม็ดขนุนผสมยางขนุน แทนเพื่อประหยัดต้นทุนแถมยังได้ผลลัพธ์ที่ดีอีกด้วยนะคะ และมัดย้อมนะคะ จากเดิมของเพื่อนได้ใช้สารส้มในการชำระล้างโปรตีนที่อยู่ในเนื้อผ้า ก่อนเข้าสู่ขั้นตอนในการทำแต่กลุ่มเราได้ใช้วิธีการต้มจากน้ำยาล้างจาน สาเหตุมาจากการหาซื้อสารส้มไม่ได้ ลองมาปรับวิธีดู แต่สูตรการต้มจากน้ำยาล้างจานได้ผลดีมากไม่ต่างจากสารส้มเลย จึงสามารถทำให้ประหยัดต้นทุน เดิมเพื่อนใช้ใบหูกวางใบแก่ และเราได้ปรับเปลี่ยนมาใช้ใบอ่อน ผลที่ได้ออกมาได้ทั้งสีสวยและงามเช่นเดียวกัน
ขั้นตอนการทำบาติกยางขนุน ขั้นตอนแรกเราจะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆมา ได้แก่ ผ้า ยางขนุน กาวลาเท็กซ์ เม็ดขนุนบด แบะแซ สารส้ม และภาชนะต่างๆ ขั้นตอนที่ 2 นำเม็ดขนุนไปต้มแล้วมาตำให้ละเอียด ขั้นตอนที่ 3 นำส่วนผสมต่างๆ ได้แก่ ยางขนุน กาวลาเท็กซ์ เม็ดขนุนบดแบะแซ มาคลุกให้เข้ากัน แล้วนำมาใส่ขวดเพื่อจะทำการบีบ ขั้นตอนที่ 4 นำผ้าที่ต้องการไปออกแบบลวดลายตามที่เราต้องการ จากนั้นใช้น้ำตาเทียนจากยางขนุนบีบตามลวดลายที่เราได้ร่างไว้ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นำผลิตภัณฑ์ไปบรรจุลงในบรรจุภัณฑ์ที่ออกแบบพร้อมส่งขายค่ะ ขั้นตอนการทำผ้ามัดย้อม ขั้นตอนแรก เราจะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆมา ได้แก่ ผ้า น้ำยากันสีตก ใบหูกวาง น้ำยาล้างจาน สารส้ม เกลือ และภาชนะต่างๆที่ต้องการใช้ ขั้นตอนที่ 2 นำผ้าไปล้างด้วยน้ำยาล้างจาน เพื่อขจัดโปรตีนและไขมันออกจากเนื้อผ้า ตอนที่ 3 นำใบหูกวางไปตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะนำมาขยำในกะละมังให้สีของใบไม้เปล่งออกมา หลังจากนั้นพาไปต้มให้เดือดพอสมควร เป็นเวลา 2 ชั่วโมง และนำมากรอง ขั้นตอนที่ 4 นำผ้าที่ต้มสารส้มไปตากแห้งให้หมาดๆ ตอนที่ 5 นำผ้ามาออกแบบลวดลายตามที่ต้องการ จากนั้นนำไปเนาตามรอยที่วาดบนลงผ้า และมัดกับยางเพื่อให้แน่นกว่าเดิม ขั้นตอนที่ 6 นำผ้าที่มัดเรียบร้อยไปใส่ในหม้อที่มีน้ำใบหูกวางที่กำลังเดือดได้ทิ้งไว้ 30 นาที ขั้นตอนที่ 7 นำผ้าที่ต้มสีใบหูกวางไปแช่น้ำยากันสีตก 10 นาที พร้อมแกะด้ายที่เนาให้เรียบร้อย และนำไปตากให้แห้ง ตอนที่ 8 นำผลิตภัณฑ์ไปบรรจุลงในบรรจุภัณฑ์ที่ออกแบบพร้อมส่งขาย ขั้นตอนการทำพิมพ์ลายจากธรรมชาติ ขั้นตอนแรก เตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆมา ได้แก่ ผ้า น้ำยากันสีตก ใบละหุ่ง น้ำยาล้างจาน สารส้ม ค้อน และภาชนะต่างๆที่ต้องการใช้ ขั้นตอนที่ 2 นำผ้าไปล้างด้วยน้ำยาล้างจาน เพื่อขจัดโปรตีนและไขมันออกจากเนื้อผ้า ขั้นตอนที่ 3 นำเสื้อที่ล้างด้วยน้ำยาล้างจานไปตากให้แห้ง แล้วนำมาวางเสื้อบนโต๊ะ ทุบพร้อมวางใบไม้ลงบนเสื้อเพื่อที่จะตอกให้ออกลายตามที่ต้องการลงบนเสื้อ คลุมด้วยสก๊อตเทป ขั้นตอนที่ 4 ตั้งเสื้อทิ้งไว้เพื่อให้ใบไม้ที่เราตอกมันให้แห้ง จากนั้นค่อยๆลอกเทปใสที่เราแปะบนใบไม้อย่างเบาๆออกจนหมด ก็จะได้ลายพิมพ์ใบไม้บนเสื้ออย่างสวยงาม นำไปแช่น้ำยากันสีตกก่อนบรรจุลงบรรจุภัณฑ์ และสุดท้ายนำผลิตภัณฑ์ไปบรรจุลงในบรรจุภัณฑ์ที่ออกแบบและพร้อมส่งขาย
ค่ะ ประโยชน์ของนวัตกรรมของเรานะคะ ก็คือจะไม่ระคายเคืองต่อผิวเพราะทำมาจากสีธรรมชาติ 2. ประหยัดต้นทุนในการทำธุรกิจมากขึ้นนะคะ ต่อไปจะเป็นความแตกต่างนะคะ ความแตกต่างก็คือจะมีความโดดเด่น มีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์ เพราะว่ามากกว่าการใช้สีเคมี เพราะสีธรรมชาติจะไม่ค่อยมีคนทำ 2. มีเอกลักษณ์และก็มีเรื่องราวความเป็นมา เพราะการใช้สี วัตถุดิบจากธรรมชาติภายในชุมชน จึงสามารถที่จะสื่อถึงความสำคัญของชุมชนบาโงตาแยได้ค่ะ การมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ จากเดิมที่เราเอาผลิตภัณฑ์ของกะเรามาเรียนรู้ของเป็นวิธีการมัดย้อมจากสีเคมี แล้วเรามาแปลงเป็นสีธรรมชาติ โดยเอาวัสดุท้องถิ่นที่มีอยู่แล้วในชุมชนบาโงตาแย กะมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
กะก็ดีใจมากที่น้องๆ มาเอานวัตกรรมใหม่ๆ มาสอนกะ จากที่กะเคยทำผ้าย้อมเย็นจากสีเคมี แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นย้อมร้อนจากสีธรรมชาติ ก็ขอบคุณน้องๆ มากๆ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างอย่างไรเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ และก็กับผลิตภัณฑ์ที่พวกเรานำมาพัฒนาค่ะ
ก็ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ก็เป็นสีย้อมเย็นจากสีเคมี มันก็สะดวกกับร่างกายกับสมรรถภาพของกะ ก็สีย้อมร้อนสีธรรมชาติมันก็ดี เพราะมันไม่มีมลพิษ ไม่มีสารปนเปื้อน มันใช้จากธรรมชาติแล้วก็ลูกค้าก็
ก็อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ให้พวกเราได้ไปต่อยอดในอนาคตอะค่ะ
แล้วก็ลวดลายใหม่ๆ ในการมัดย้อมค่ะ
ก็ขอเป็นตัวแทนในการกล่าวขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่คอยมอบความรู้ มอบประสบการณ์ แล้วก็เปิดโอกาสให้มาลงมือปฏิบัติพร้อมกัน และเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราจะนำความรู้ประสบการณ์ในการปฏิบัติครั้งนี้ ไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมให้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ